สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนะมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันต้องอัปเดตของเก่ากันก่อน เริ่มด้วยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงของบ่ายโมงเนี่ยดูจะเข้าทีมากที่สุดนะ เนื่องจากว่าลงไปหา put option และ rebound ทะลุเหนือ real max pain ปัจจุบันเนี่ยพยายามไต่ไปหา call option เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ของ sideway trading จากบนลงล่างและขึ้นเกือบสุดนะ ต้องดูกันต่อว่าในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง แต่การ rebound รอบนี้ค่อนข้างขึ้นแรงอยู่นะครับ แต่ก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าไอ้ขึ้นแรงแบบเนี้ยพร้อมลงต่อหรือเปล่า เพราะจริงๆ ถ้าพูดถึง Dow Theory เนี่ยทำเป็น lower high เรียบร้อยด้วยนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ปิด time frame day อีกสัก 1 วัน confirm ดีกว่านะครับสำหรับ Ethereum ก็วิ่งไม่ต่างจากพี่ใหญ่ Bitcoin แต่อันนี้เขาเรียกว่าถ้าพี่ลงหนูลงเร็วกว่านะครับ ก็มองเลยว่า ทะลุไปหาใกล้ในฝั่งของช่วงบ่ายโมงนะ ในช่วงของบ่าย3ที่มองเป็นกรอบแคบนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะงั้นสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงพระเอกของก่อนบ่าย3เนี่ยใช้ได้ผลอยู่นั่นเอง ส่วนใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าติดแนวต้านช่วงที่พยายามจะ rebound กลับขึ้นมาและทะลุขึ้นไปไม่ได้เนี่ย รอบนี้สามารถขึ้นมาได้แล้วหรือยัง หรือจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปวัดใจกันในช่วงของ 3,800 ก่อนอีก 1 รอบนะครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวรับอยู่ในช่วงโซนนี้เช่นเดียวกันเหมือนกันนะ เริ่มกันเลยในคลิปปัจจุบันสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ BTC ก่อนเลย เริ่มกันก่อนในช่วงของ Time Frame ใหญ่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการวิ่งขึ้นลงอยู่ในช่วงที่เรากำลังวิเคราะห์เลย หาก zoom in เข้ามาใน Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามี doji spin นะครับที่เหมือนจะเลือกทางอยู่ ทีนี้เราก็จะวิเคราะห์ฝั่งของ option เลยดีกว่านะ รอบนี้มีแค่ตัวเดียวเลยนะ pure ๆ วัดกันไปเลยไกลมากๆนะครับ ก็คือ Call Option 114 นะครับ อยู่ในช่วงของ 114848.69 ใกล้มากๆ และ Put Option อยู่ในช่วงของ 110 109 728.4 นะ Real Max Pain อยู่ตรงกลาง 112 288.55 เรียกได้ว่าถ้าเป็น sideway upper level เนี่ยก็จะอยู่ในโซนนี้และ Real Max Pain จะเป็นผู้รับให้อยู่เองนั่นแหละนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปแบบนั้นไม่ได้ล่ะ ก็อาจจะมาวัดใจกันในช่วงของ 110 จนถึง low ด้านล่าง 108 นะครับ Option Block ในฝั่งของ Bitcoin นะครับ จะเห็นได้ว่าค่อนข้างมากันหลายตัวอยู่ เริ่มกันในฝั่งของแนวรับก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าเป็นหัวใจหลักสำหรับสัปดาห์นี้ Put Sell Block Short Put นะครับ Volume ลำดับแรกเลยไม่ได้ใช้นะ 102 นะครับ และ Volume ลำดับที่ 2 105 Volume ลำดับที่ 3 108 อันนี้มาตามที่เรียกว่า previous low เลยก็ว่าได้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวล่างสุดของเราเลยนะ ที่เรามองไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ 4 ขึ้นมาเนี่ย จะไปอยู่ในช่วงของ volume 114 ซึ่งเป็นราคาที่เราเรียกได้ว่าปัจจุบันนะครับกำลังวิเคราะห์กันอยู่เลย และ volume สุดท้ายลำดับที่ 5 นะครับ ก็จะเป็น 111 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเกาะกลุ่มกันอยู่ในช่วงไม่หลุดกว่า 108 เลยนะครับ มาดูในฝั่งของ Put Buy Block หรือว่าการ Short Call หน่อยนะ volume ลำดับแรกนะครับ 100,000ถ้วน ลำดับ 2 110 ลำดับที่ 3 95,000 ลำดับที่ 4 115 นะครับ และลำดับสุดท้าย 111 แปลว่าในโซนโชคดีของเราเนี่ย 115 เนี่ยเหมือนเป็นแนวต้านในปัจจุบัน แต่ในโซนที่เป็นแนวรับร่วมจริงๆเนี่ย 111 เนี่ยควรจะต้องรับให้อยู่ หากไม่เป็นเช่นนั้นอาจจะมาเจอกันในช่วงของ 108 นะครับ มองในฝั่งของแนวต้านกันบ้างดีกว่านะครับ ฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put นะ ขึ้นไปโดน short นั่นแหละ volume ลำดับแรกนะครับ 135 โอ้อีกไกลนะ 121 ลำดับ 2 ลำดับ 3 120 นะ ลำดับที่ 4 125 และลำดับที่ 5 นะครับ อันนี้มี 2 ตัวนะ จะเป็น 180 กับ 140 ก็ค่อนข้างไกล แต่ส่วนที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับ ลำดับที่ 6 114 แปลว่าในช่วงที่เรากำลังวิเคราะห์กราฟปัจจุบันน่ะโซนของ 114 เป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเรียกได้ว่ากำลังวิเคราะห์กันอยู่เนี่ยอาจมองว่าเป็นจุด turning point ในช่วงของการวิเคราะห์ volume ของ open interest เลยก็ว่าได้นะ มาดูในฝั่งของ call buy block ประกอบการตัดสินใจกันสักหน่อยนะครับ call buy block long call นะครับ มองไปขึ้น long แล้วก็ปิดนั่นแหละนะ เรียกได้ว่าถึงจุดขาย volume ลำดับแรก 125 ลำดับ 2 120 ลำดับที่ 3 117 ลำดับที่ 4 116 ลำดับที่ 5 114 นะครับ และลำดับที่ 6 118 นะครับ เรียกได้ว่าเป็น gap ระหว่างช่วงของ 118 ถึง 116 นะครับ และอีกช่วงนึงคือ 115 ถึง 114 ที่เรากำลังวิเคราะห์กราฟปัจจุบันเลยก็ว่าได้ หากไม่เป็นเช่นนั้น ตลาดบอกว่า bullish จัดๆหรืออยากขึ้นไปให้จงได้นะครับ ก็คงไปเจอกันที่ 120 นั่นแหละ แต่ว่าถ้ามองจริงๆเนี่ยอาจจะยังยากอยู่สำหรับสัปดาห์นี้ เพราะงั้นเริ่มกันไปในฝั่งของการฝันก่อนเลยว่า 118 ไปให้ถึงก่อนได้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับมาดูในฝั่งของ PA Price Action กันต่อนะ รอบนี้มี bullish divergence นะครับ รับอยู่ด้านล่างหลังจากนั้น เราจะเห็นได้ว่าการรับของราคาเนี่ยก็พยายามผลักดันขึ้นมาในแท่งเทียน ซึ่งถามว่าแท่งเทียนที่จะผลักดันราคากลับขึ้นมาได้เนี่ย ก็มาเจอกันอยู่ในช่วงระหว่าง 114 ถึง 115 นั่นแหละ เพราะว่าแท่งเนี้ยเป็นแท่งที่ทำ bullish นะครับ ก็มองว่าใกล้เคียงมากๆแล้วเข้าสู่โซน warning แล้วว่า ถ้ารับได้แล้วลงไปไม่หลุดทำเป็น high low แทนเนี่ย ก็จะสามารถ gliding กลับขึ้นไปด้านบนได้นะครับ เป็น target แรกเรียกว่าแนวรับเนี่ย มองเหมือนเราเลยนะ ฝั่งของน้องหมึกเนี่ย 111 เนี่ย มีโซนที่รับอยู่ด้วยนะครับ หรือว่าเป็น fresh low ก็ว่าได้ หรือถ้าเกิดว่ามองกราฟแล้วไม่มั่นใจดูฝั่งของ RSI ว่าไม่หลุดเกินกว่าครึ่งหรือ 50 เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่ดี หากจะกลับตัวกลับมาเป็นเทรนขาขึ้น เพราะว่าก่อนที่จะถูกทุบลงมานะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ในโซนของ RSI เนี่ย ใน time frame 4 ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ย มักจะเห็นนะครับว่าเกาะกลุ่มกันในโซนของ RSI ที่ขึ้นมาตลอดนะ ไม่ต่ำกว่าครึ่ง หลังจากที่ลงมา ข้างล่างแล้วเนี่ย ก็ไม่เกินกว่าครึ่งเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นจุดกำหนดของโมเมนตัมว่าอยากจะเป็น oversold หรือว่า overbought นะครับ เพราะงั้นปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเป็น overbought แล้ว ตอนนี้อาจจะมีช่วงของการพักตัวได้บ้าง แต่หากว่าไม่หลุดจากโซนตรงกลางเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ gliding กลับขึ้นไปด้านบนได้อยู่นะครับ และสุดที่น่าสนใจการซิกแซกของราคาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่เป้าสุดท้ายที่น้องหมึกมองเนี่ย ก็มองอยู่ในช่วงของ 118 ถึง 116 เช่นเดียวกันนะ กลางๆ 117 ก็อยู่ในโซนที่เราดูในฝั่งของ Option Block ด้วยนะ แต่หากว่าไม่เป็นเช่นนั้น โอ้โห โลกมันก็คงไม่ได้สดใสเกินไป พยายามจะขึ้นแล้ว แต่ก็ขึ้นได้แค่สุดตรงนี้นะ เรียกได้ว่าราคาปัจจุบันก็ว่าเจอแนวต้านว่าเสียวแล้วไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปหลอกดาวอีกสักหน่อยนะครับ เหมือนจะพุ่งจะไปจะไปนะ ไม่ถึง 116 หรือโซนนี้นะ ไม่เกินกว่านี้ เป็น trend line แนวต้านกดเลยนะครับ และลงมายาวๆทำเป็น lower high แทนเนี่ย อันนี้ SOS นะ ไม่ใช่ว่า AR ก็รับนะครับ ต้องดูโซนขาขึ้นด้านบนด้วยว่าทำ pattern อย่างไรนะ เพราะไอ้แท่งการขึ้นแบบเนี้ย มันยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนไอ้ช่วงชุดที่ผ่านมาเนี่ย มันลงมาหลายขาอยู่นะ 1 2 3 4 5 อะไรเงี้ยก็ว่าไป รอบนี้เนี่ยมันขึ้นแบบปรูดเลยนะ ปรูดสั้นๆ เพราะงั้นดู pattern โซนนี้ก่อนนะครับ ว่าออกมาเป็น pattern scenario ที่ 1 หรือ 2 นะ แล้วเกิดว่าติดตรงนี้นะครับเป็น lower high ขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ย บอก Dow Theory มาแล้วเนี่ย ไอเนี้ยอาจจะรับไม่อยู่นะ ต้องลองดู แต่สุดท้ายแล้วตรงนี้ก็เป็นหัวใจหลักนะครับ ว่าไม่ควรจะหลุดจากตรงนี้ไปนั่นเอง ในฝั่งของ altcoin นะครับ มาดูในฝั่งของ ethereum กันต่อเลย เข้าในฝั่งของ Option เลยนะ รอบนี้มีตัวเดียวเช่นเดียวกับฝั่งของ Bitcoin นะครับ เริ่มกันในฝั่งของ ethereum จะเห็นได้ว่า Call Option เนี่ยเป็น 4.3 นะ 4331.22 และ Put Option เป็น 4.0 399 77.11 จะเห็นได้ว่า Range Pain ก็อยู่ตรงกลาง เช่นเดียวกับช่วงที่เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่เลยก็คือ 4154.16 นะครับ และปัจจุบันก็จะเห็นได้ว่ามีความพยายามที่ จะ พยายามลุ้นว่าจะผ่านจากช่วงนี้ไปได้หรือเปล่านะ เรียกได้ว่าตรงนี้ก็เป็นทั้งแนวรับแนวต้านในตัวเลยนะครับ ก็ต้องไปลุ้นกันต่อเนาะ รอบนี้นะครับสำหรับ Put Sell Block หรือว่าการ Short Put นะครับ volume ลำดับแรกเลยคือ 4.0 ลำดับ 2 คือ 3.1 อันนี้ต่ำมากนะลำดับที่ 3 นะครับเป็น 4.2 และลำดับที่ 4 มี 2 ตัวนะครับจะเป็น 4.3 และ 3.4 และลำดับสุดท้ายนะครับเป็นลำดับที่ 5 ก็คือ 3.6 เรียกได้ว่าค่อนข้างมองต่ำเป็นหลักเลยนะ Ethereum เนี่ยถ้าเป็นในฝั่งของ Put Sell Block นะครับจะมองตั้งแต่ 3.4 จนถึง 3.6 เลยนะว่าเป็นแนวรับที่ถูกกดกลับลงมานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาดูกันให้มั่นใจหน่อยเป็นฝั่งของ Put Buy Block นะ Put Buy Block นะครับมองอยู่เลย volume ลำดับแรก 3.6 ลำดับ 2 3.2 และลำดับที่ 3 นะครับเป็น 4.2 ลำดับที่ 4 เป็น 2.8 และลำดับสุดท้ายลำดับที่ 5 เป็น 3.8 นะแถมนิดนึงลำดับที่ 6 นะครับเป็น 3.7 เรียกได้ว่ามองเป็นแนวรับลดหลั่นกันมาเลยนะเหมือนจะบอกเป็นในๆว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin ทรงไม่ดีเนี่ยทะลุเลข 4 มาเลยนะไกลๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในโซนของ 40 เนี่ยแทบไม่มีตัวยืนเลยนะครับก็คือจะไม่ค่อยมี volume ที่ประคองรับอยู่เลยแหละก็ว่าได้งั้นมาดูในฝั่งของการมองขึ้นกันบ้างนะถ้าเกิดว่าการขึ้นรอบนี้นะครับจะมอง 4.2 ลำดับที่ 2 เป็น 6.2 เลยเหรอ <laughs> ลำดับที่ 3 นะครับเป็น 5.2 ส่วนลำดับที่พอจะดูได้นะครับก็จะเป็นลำดับที่ 4 นะ 4.3 ลำดับที่ 5 นะครับเป็น 8.0 เลยเรียกได้ว่าดูไม่ได้เลยนะลำดับที่ 6 ใน 4.9 นะครับค่อนข้างไกลเรียกได้ว่าแนวต้านนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับเหมือนความจริงนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับคนร้ายก็คือนะครับ <laughs> Market Maker นะครับ <laughs> โอเคมาดูในฝั่งของ Call by Block เพื่อย้ำความมั่นใจของเราสักหน่อยนะครับในฝั่งของ Call by Block หรือว่าการ Long Call นะ volume ลำดับแรกนะครับ 4.6 ลำดับ 2 4.3 ลำดับที่ 3 5.0 ลำดับที่ 4 ที่เริ่มน่าสนใจแล้วจะเป็น 4.5 นั่นเองนะและลำดับที่ 5 นะครับมันพุ่งขึ้นไป 9.0 เลยนะเพราะงั้นจะแถม 1 ตัวเป็นลำดับที่ 6 นะครับก็คือ volume ของ 4.2 ซึ่งเป็นราคาใกล้เคียงกับที่เราวิเคราะห์อยู่ปัจจุบันเลยนั่นเองเรียกได้ว่าปัจจุบันนั้นถึงแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยเตรียมรับแรงกระแทกว่าได้นะครับแต่อันนี้ลงมากระแทกหนักไปไหมทะลุ 4,000 เลยหรือนะฮะซึ่งถ้าเรามามองในฝั่งของ price action กันบ้างนะครับก็จะวิเคราะห์เป็น2 scenario เช่นเดียวกับฝั่งของ Bitcoin เลยหากว่ารับอยู่แล้วก็มีการทรงตัวที่ดีในการที่ว่าทำเป็น Dow Theory ที่ทำชุดใหม่แล้วเป็น Higher Low ขึ้นมาเนี่ยมองได้ว่าจุดการย่อรอบตัดไปถ้าหากเกิดขึ้นเป็นจุดที่ดีที่จะตัดสินใจว่าจะไปต่อได้ไหมนะครับซึ่งแปลว่าถ้ามองให้แย่ไว้ก่อนเนี่ยในฝั่งของ Option Block เนี่ยเขามองหลุดจาก 4,000 นะแต่ถ้าเกิดว่ามองในฝั่งของ PA หรือในฝั่งของพวก price action ฝั่งของ option ที่เป็นฝั่งของ open interest กับ volume ที่วางออเดอร์กันอยู่แล้วเนี่ยเขาอาจมองได้ว่าในโซนของ 4150 เนี่ยซึ่งเป็นฝั่งของ Realm Pain หรือในฝั่งของ price action เองนะครับ ที่มองว่าในโซนของ 41 เนี่ยก็เป็นจุด turning point ที่น่าสนใจว่าอาจ rebound กลับขึ้นมาได้และกลับเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งการขึ้นรอบถัดมาของ price action ที่เป็น scenario ที่ 1 เนี่ยค่อนข้างสวย ซึ่งมันจะค่อยกลับไปตรงกันในฝั่งของ Option Block นะครับ อยู่ในช่วงของตั้งแต่โซน 45 จนถึงโซนของ 43 นะครับ แล้วก็จะเป็นโซนของ 42 เนี่ยก็คือจะไล่ขึ้นมาเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเช่นนั้นล่ะ บอกว่าการที่ rebound รอบนี้มันทำ Dow Theory ที่เป็น M pattern นะครับ หรือ W pattern กลับหัวนะ reversal ก็ว่าได้นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยจะทำ Dow Theory ที่เป็น double top นะครับ แล้วกลายเป็นว่าเส้นเขียวนี้ 1 จุด แล้วก็มาเส้นสีเหลืองนี้เป็น 2 จุดเป็น double top นะครับ แล้วก็จะเป็นลงมาด้านล่าง หรืออาจจะมี Dow Theory โผล่ขึ้นมาอีก 1 ชุดนะครับ ที่ให้เห็นว่าเป็น lower high นะครับ แล้วก็ลงมาอีก 1 ชุด ซึ่งการลงรอบนี้เนี่ยมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> ว่าลงให้หลุด 4,000 แปลว่ากลับมาที่เดิม 3,800 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุด turning point ชุดใหญ่ที่ต้องดูกราฟฟอร์มตัวในสำหรับช่วงสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ สำหรับตารางเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นรอบเดือนใหม่ขอบคุณตารางเศรษฐกิจจากน้องหมึกของเราด้วยนะครับ สัปดาห์นี้วันพุธก่อนเลย 1 ทุ่ม 15 นะ ADP Non Farm นะครับ มาแล้วนะ แล้วก็มีวันศุกร์ด้วยนะครับ เป็น Lagarde Speak นะครับ เกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจและมี Non Farm ในช่วงของ 1 ทุ่มครึ่งบ้านเราด้วย เรียกว่าพุธพฤหัสศุกร์มากันครบเลยในช่วงของ 1 ทุ่มกว่านะ Unemployment Claim ก็มานะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันสักหน่อยดีกว่านะ ในฝั่งของ ADP Non Farm นะครับ ในการวิเคราะห์ช่วงแรกเนี่ย เริ่มต้นจากครั้งก่อนเนี่ยเป็น 54 นะเขามีการ forecast ว่าอาจน้อยลงเป็น 52 ได้นะครับ แต่ในการวิเคราะห์ในช่วงตัวเลขของวันศุกร์นะครับ มีการมองว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นโซนของเริ่มจาก 22 นะ และมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 51 นะครับ ซึ่งแปลว่าจะเป็นทิศทางบวกกับการจ้างงานส่งผลดีกับดอลลาร์นะครับ และเราอาจจะต้องถูก กดได้อยู่ดีนะครับ ในช่วงของวันศุกร์นะ ในส่วนต่อมานะครับเป็น Initial Jobless Claim นะครับ ซึ่งส่งผลตรงกับการจ้างงานนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นอัตราการว่างงานนั่นเองนะ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะครับ เรียกได้ว่า พร้อมขึ้นลงในแต่ละวันเลยทีเดียวนะ แต่ละอย่างที่โผล่มาดีๆทั้งนั้นนะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้ครับ เราก็มาดูกันหน่อยว่าฝั่ง Altcoin Season เนี่ยยังอยู่ในโซนของ 80 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในโซนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในโซนที่น่ากังวลนะ แล้วก็มาดูในฝั่งของ Fear and Greed Index นะครับ อยู่ในโซนตรงกลาง เรียกได้ว่าพร้อมขึ้นและลงนะ ก็เป็นตามที่เราวิเคราะห์นะครับ ว่าสำหรับสัปดาห์นี้ต้องดูว่าฟอร์มตัว เป็นชุด upper level หรือเป็น lower level กันนั่นเองนะครับ และไงอย่าลืมนะครับ มีการวิเคราะห์แนวโน้มเชิงเศรษฐกิจแบบภาพรวมไว้ให้เพื่อนๆ คอยหยุดอ่านเพื่ออัปเดตข่าวคราวนอกจากวงการคริปโตด้วยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็สัมพันธ์กันอยู่ดีนั่นแหละ เช่นเดิมนะ สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรเลยมารวมกันตรงนี้นะครับผมเริ่มกันในฝั่งของแนวต้านกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างมีส่วนที่ตรงกันอยู่ในฝั่งของ Option Block ด้วยนะ ก็จะเริ่มกันในฝั่งของ Pivot Point Resistance แรกนะครับ 116086 หรือในส่วนของ 116 นั่นเอง Key Level ที่น่าสนใจต่อมาก็คือ Pivot Point Resistance ที่ 2 นะครับ 117897.5 ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโซนของ 118 ถึง 116 นั่นแหละ ตรงนี้น่าสนใจมากและเป็นแนวต้านถ้าไปถึงเนี่ยจะต้องเฝ้าจับตาให้ดี ไอโซนของ 121415 ผมยังไม่ค่อยเป็นห่วงนักนะ เพราะว่ามันค่อนข้างถ้าอย่างนั้นต้อง bullish เลยนะครับ หรือมีแนวโน้มข่าวที่ดี แต่ดูจากข่าวสัปดาห์นี้ที่อาจเกิดขึ้นได้เนี่ยมีทั้งลบดีและก็ลบ เพราะงั้นก็จะดูตามวันนะพุธพฤหัสศุกร์ประมาณนี้ ก็ประเมินว่าอาจจะเป็น sideway trading หรือถ้าเกิดจะขึ้นได้เนี่ย ก็อาจจะมาโดน Key Level ที่ 2 มากกว่านะ อันนี้แบบ predict แบบรวมๆนะครับ แล้วก็ต่อมาถ้าเรามาดูใน Pivot Point Support กันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกมากมายอยู่นะ แต่ว่าส่วนที่น่าสนใจเนี่ย ก็จะเป็น Key Level หลักๆ เลยนะครับ จริงๆ เนี่ยมันต้อง cover ในส่วนของ 111312 ด้วยนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในการวิเคราะห์ในฝั่งของ Option Block นะครับ ต้องไปดูในคลิปเพิ่มนะ แต่ถ้าเกิดว่าวิเคราะห์จากฝั่งของ Indicator ที่จากเว็บไซต์รวมกันมา Pivot Point Support แรก 111757 จริงๆ ปัดอีก 250 มันก็กลายเป็น 111 นั่นแหละ แล้วก็ Pivot Point Support ที่ 2 นะครับ อันนี้เป็น 107239 จริงๆ ก็คล้ายๆว่าจะเป็น 108 ได้นะ <laughs> บวกลบ 1,000 คงไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ เพราะงั้น Key Level ของรับ Support เนี่ย 1 กับ 2 ผมมองว่าน่าสนใจมาก ส่วน Support ที่ 3 นะครับ 105428 อันนี้คือลงมาแบบหนักจ้าดนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องกังวลนัก ก็มาดูนะครับ ไอโซนของ 105428 เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะ แต่ก็มีโอกาสแต่มีโอกาส แต่ผมมองว่าทั้งแนวรับแนวต้านเนี่ย ส่วนใหญ่ Key Level 2 ส่วนเนี่ย ถ้าตลาดมันไม่ได้แบบขึ้นลงแรงจัด หรือมีข่าวคราวที่ไม่ดีเนี่ย มักจะ cover อยู่ ส่วนอันข้างล่างเนี่ย ตั้งไว้หลับๆตื่นๆนะครับ ถ้ารับได้ก็รับนะ ยังไงถือว่ารับถูกนะครับ ก็ถูกกว่าคนที่จะรับตรงนี้แหละ <laughs> นั่นเองนะเป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ